ซึ่ง สอง นวัตกรรมนี้ สอง สตาร์ทอัพค่ะ คุณผู้ชมไปดูอย่างแรกเลยค่ะ GoGo Board ค่ะ ชุดหุ่นยนต์เพื่อการเรียนรู้ช่วยให้เยาวชนเข้าใจ สเต็ม ผ่านการเขียนโค้ดแบบลากวาง จุดเด่นคือใช้งานง่ายเหมาะกับน้องๆมัธยมขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นเลย และยังออกแบบมาเพื่อจุดประกายให้กับเด็กไทยก้าวเข้าสู่สายวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์จากผู้ที่ก่อตั้ง GoGo Board ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าในการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยการสร้างแรงบันดาลใจในหัวข้อสำคัญสำคัญ เช่น การออกแบบและสร้างนวัตกรรมนะการสร้างระบบอัตโนมัติ coding คืออะไรนะ ไอ โอ ที คืออะไร หรือแม้กระทั่งเรื่องของ สเต็ม นะซึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเราทำให้เด็กรู้สึกว้าวกับหัวข้อพวกนี้เนี่ยยังเป็นสิ่งที่เราพัฒนาได้เยอะ
โครงการนี้นะครับได้รับทุนจาก TEDFund นะครับในโปรแกรม TED Market Scaling Up เพื่อนำไปต่อยอดการตลาด จนเข้าถึงลูกค้าใหม่กว่า สามร้อย ราย มียอดวิวโปรโมทรวมแล้วกว่า สองล้านห้าแสนวิวครับ
ในมุมมองของคนที่ให้ทุนเนี่ยเราจะรู้สึก พึงพอใจมาก เพราะว่าในโจทย์ที่เราให้ในตัวเขาเนี่ยเขาทำงานจนจบแล้ว แต่ผลงานของเขาที่ออกมา มันไปต่อยอดเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมอื่นๆที่มันจะไปขยายผลทั้งในเรื่องของเมื่อกี้เห็นภาคเกษตรนะคะ เรื่องเรื่องของภาคของการออกกำลังกาย เป็นเรื่องของ robotic บางเรื่องที่มันจะไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆ ได้เรามองว่าเรารู้สึกภูมิใจที่เงินทุนที่เราสนับสนุนสตาร์ทอัพรายนี้มันไปต่อยอดทำให้เกิดโอกาสในการสร้างสตาร์ทอัพหรือว่าสร้าง Human Resource ของประเทศในฝั่งของ STEM หรือฝั่งอื่นๆได้อีก